ผนังแตกแบบนี้ เย็บได้ด้วยเซตนี้ เย็บยังไงไปดูเลย
ผสม M601 กับน้ำให้เป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นทำความสะอาดพื้นผิวให้สะอาดเลยนะครับ ล้างฝุ่นออกให้หมด
ปาด M601 เป็นแนวขวางเลยนะครับ แล้วก็เว้นระยะห่างกันสัก 10-15 เซนนะครับ
และนี่แหละครับ ขั้นตอนสำคัญการเย็บผนังเพื่อให้ซ่อมได้แข็งแรงทนทาน ใส่เหล็ก RB6 หรือเหล็กกลม2หุ่นลงไปตามแนวที่หยอดปูนแล้วก็ฉาบปิดครับ จากนั้นติดตั้งตะแกรงกรงไก่เสริม แล้วก็ฉาบทับด้วย M200 ครับ รอจนแห้งหมาดๆก็ปั่นหน้าปูน ตามด้วยปั่นฟองน้ำปรับให้ผิวเรียบครับ รอจนปูนแห้งดี ก็ทา NP 100 SW รองพื้น1รอบครับ เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อย
แล้วจบงานด้วยสีทาผนัง NP 101S อีก 2 รอบ แค่นี้ก็เหมือนได้ผนังใหม่แล้วครับ
เย็บผนังกับ ทีพีไอ ด้วยเซตนี้ได้เลย